สวัสดีครับนักศึกษาครับหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอ วิธีการวาด สีน้ำไปแล้วนะครับจะเรียนรู้ตั้งแต่การระบายสีนะในรูปแบบต่างๆนะครับ wet on wet wet on dry หรือว่า dry on dry นะครับแล้วก็ได้ทดลองระบายสีกันไปบ้างแล้วนะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้ เราก็เอาเทคนิควิธีการนั้นนะมาสร้างภาพมาวาดเป็นรูปภาพนะครับ จากแบบหุ่นนิ่งนะครับ สัปดาห์นี้จะนำเสนอวิธีการวาดภาพหุ่นนิ่งด้วยสีน้ำนะครับ ผมจะเลือกใช้วิธีการวาดแบบ wet on dry ก็คือ วาดเป็น layer นะครับคือวาดแบบ แห้งแล้วก็ทับไปเรื่อยทีละชั้นทีละชั้นนะครับ นั้นเดี๋ยว ภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ คือทับทีละชั้นทีละชั้นและสุดท้ายเราก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราก็ควรจะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับน้ำก็2ถัง เอาไว้ล้างแล้วก็ผสมสีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ไม่ใช่ว่าวิ่งไปวิ่งมานะ ก็มีทุกอย่างพร้อมนะครับอันนี้เราก็จะมาเริ่ม เรียนกันเลยนะครับโอเคครับพร้อมยังครับ พร้อมแล้วก็ ปฏิบัติได้เลยครับ
การฝึกการเขียนระบายจิตรกรรมสีน้ำนะครับแรกๆเนี่ยนักศึกษาควรจะมองภาพไว้ ล่วงหน้าคร่าวๆเลยมีการวางแผนเนาะ ของการใช้สีนะครับให้ครบทั้งภาพเลยครับว่าเราจะเริ่มต้นยังไง และเราจะระบาย ครอบคลุมภาพยังไง และจบยังไงนะครับวางแผนไว้เลยการระบายสีน้ำคือการวางแผนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างรวดเร็วนะครับอันนี้ ผมเริ่มต้นด้วยการระบาย สีที่อ่อนก่อน ดังนั้นเรามาดู กลุ่มที่เป็นสีอ่อนก็คือ ผลไม้ สีเหลืองนะครับก็คือกล้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูว่า เป็นสีอะไรนะครับเริ่มต้นการระบายสีของกล้วยด้วยการระบายสีชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกเนี่ยในขณะที่ มันยังเปียกๆอยู่เนี่ยเราสามารถหยอดสีอื่นเข้าไปได้นะครับเพื่อเป็นการย่นระยะเวลาในการระบายสีนะ อย่างเช่นมีสีเขียวอยู่นะครับ เราก็หยอดในขณะที่ สีมันยังไม่แห้งเนี่ยสีมันจะไหลครับ ทำให้กลมกลืน ก็ ระบายไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจบ อาจจะมีสีที่เป็นลักษณะสีตรงข้ามด้วยเพราะกล้วยที่วาดเนี่ยเป็นแบบดิบนะครับ ยังไม่สุกมากก็จะมีสีเขียวเข้ามาแทรกนะครับ จนกระทั่ง จบเลยนี่คือ การระบายสีชั้นแรกของกล้วยนะครับเราก็จะเห็นว่าแค่ระบายสีชั้นแรกเราก็จะสีสันมันก็จะใกล้เคียงกับแบบละ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ซึ่งที่มีสีสดนะครับลองลงมา เป็น ผมเลือกเป็นระยะหน้านะแต่ว่าใครที่ ยังไม่กล้าไม่แน่ใจเราอาจจะไป ในระยะหลังๆก่อน เทสสีก่อนนะครับลองระบายดูก่อนเพราะว่าถ้าระยะหน้า หากเราไม่มั่นใจเนี่ย มันจะทำให้เรา เสียความมั่นใจนะ แล้วก็ถ้าเสียออกมานี่ทำให้เกิดภาวะความเครียดขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็นี่คือชั้นแรกนะครับของ มะเขือเทศนะ ในมะเขือเทศมันก็จะมีสีที่เป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามด้วยอย่างเช่นมะเขือเทศสีแดงที่ยังไม่สุกมันก็จะมีสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่งเราจะเขียนแบบ ระบายต่อเนื่อง นะครับ การระบายต่อเนื่องก็คือการระบายสีที่ไม่เหมือนกันเนี่ยเอามาต่อกัน ต่อเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเช็ดออกเพราะว่าถ้าระบายแล้วไม่เช็ดออกเนี่ย มันเป็นสีตรงกันข้ามกันเนี่ยมันจะให้ ทำให้สีเน่านะครับ ส่วนที่เป็นการเว้น นะครับคือเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์ของ ผลไม้นะครับผลไม้บางชนิดมีผิวมันนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ การระบายสีน้ำเนี่ย เราจะใช้การเว้น นะครับ เราจะไม่ใช้สีขาวนะ ยกเว้นเราลืมนะเราลืมเว้นแล้วก็อาจจะการใช้การเช็ดหรือว่าอาจจะสีขาวมาแต้มซึ่งมันจะไม่ค่อยออกสีขาวมันจะไม่ค่อยแสดงตัวในสีน้ำนะเพราะสีน้ำค่อนข้างโปร่งอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แล้วเริ่มไประบาย บริเวณอื่นๆนะครับ อย่างเช่นดอกบัวก็อาจจะระบายที่ดอกก่อนนะครับ คนที่ไม่ชำนาญก็ไปดอกที่ไกลๆก่อนก็ได้หลังๆก่อนนะครับ อันนี้คือชั้นแรกก็จะมีการ ชั้นแรกจะเขียน1 2นะครับก็คือแสง และ สีของวัตถุนั้นนะครับ ก็คือสีเขียว อันนี้แสงก็จะออกเขียวเหลืองนะครับ รอบนี้ถ้าเกิดเราเริ่มชำนาญเราก็จะเริ่มเร่งมือได้นะครับ สังเกตว่าการเขียนของผมนะครับ ผมจะ ไม่ถูไปถูมานะ จะแตะปาดครั้งเดียวนะครับถ้าไม่ใช่เราก็จะเช็ดออกนะ แตะปาดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นถ้าเป็นแสงเราก็จะเกลี่ยนะเกลี่ยให้มันวิ่งสีมันจะวิ่งตามมากับรอยพู่กันเรานะครับ แล้วก็ดอกถัดไปการผสมสีนี่สำคัญที่สุดนะครับมองดูก่อนนะครับ มันจะทำให้เราไม่มั่วในการระบายสีถ้ามั่วตั้งแต่แรกเนี่ย ต่อไปก็ เป็นเกิดภาวะความเครียดละไปเรื่อย แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นออนไลน์นะเราไม่มีคนคอยดูแลนะครับ มันก็จะไปกันใหญ่นะแล้วเกิดความท้อแท้นะครับ ไม่ต้องระบายแบบเข้มข้นจนเกินไปนะรอบแรกนะ เผื่อไว้นะครับการพลาดนะ ซึ่งก็ผ้าสีขาวก็วาดเฉพาะเงา ส่วนที่เป็นสีขาวแล้วก็เว้นนะครับ เสร็จแล้วสีที่ใช้ในโทนเดียวกันของเงาของผ้าสีขาวเราก็เอาไปใช้กับ background ได้นะครับ background ระยะเบื้องต้นนะครับ ระบายทั่วๆเสร็จแล้วก็หยอดสีของแบบใส่ไปใน background นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นกล้วยแห้งละ สีของกล้วยแห้งละเราก็กลับมาเก็บ อันนี้ภาพจริงไม่ได้เข้มนะครับแต่ว่า ในวิดีโออาจจะเข้มนิดนึงนะครับ อาจจะเกิดเป็นเงานิดนึง ก็จะเริ่มทำน้ำหนักที่2นะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำรายละเอียด นะครับ แล้วก็เงาที่3ก็ไล่ไปวัตถุอื่นนะเป็น step แบบนี้ครับคือ เราทำไปเป็น step เนี่ยจะง่ายในการระบายสีน้ำนะครับ แล้วก็จะไม่มั่วแล้วทำบ่อยๆมันก็เกิดความชำนาญนะ อันนี้ผมนำเสนอวิธีการวาดในแบบเป็นขั้นเป็นตอนง่ายๆก่อนนะครับบางทีบางคนอาจจะไปดูวิดีโอที่ ระดับ professional มานะครับ จะว้าวมากนะในการวาดแต่ว่าเราเอามาทำเนี่ยมัน จะเละนะครับก็เลยคิดว่านำเสนอ การเขียนแบบเป็น step ง่ายๆก่อนนะ ก็นี่ก็จะได้น้ำหนัก ที่2นะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า มันมีบางส่วนเท่านั้นที่แตกต่างอย่างเช่นมะเขือเทศที่สุกกับไม่สุกนี่ก็ต่างกันนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักที่3ไปเลยนะครับ น้ำหนักที่3ใส่ไปขณะที่ยังไม่แห้งเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความนุ่มนวลนะ อันนี้ก็เริ่มมาเก็บรายละเอียด ส่วนอื่นๆนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะปรับกระดาษนิดนึงนะครับ ให้การมองเห็นที่ชัดเจนแล้วก็มาเพิ่มน้ำหนัก ที่2นะครับ ที่ดอกบัวนะ ใส่กลีบเพิ่ม เราอาจจะไม่จำเป็นต้องระยะหลังเนี่ยบางทีเรา ด้วยสายตาของเราเนี่ยเรามองเห็นแบบชัดเจนนะแต่ว่าใน หลักการทำให้เกิดระยะหรือว่า perspective เนี่ย เราควรจะปล่อย ให้ มีการลดรายละเอียด ลงไปนะครับอย่าไปเก็บรายละเอียดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมาแข่งกับจุดที่เป็นจุดเด่นนะครับ ก็ซ้อนชั้นที่2แล้วก็ชั้นที่3นะครับ สังเกตว่าลักษณะของดอกบัวนี่มีลักษณะเฉพาะนะจุดเข้มกลายเป็นจุดที่เป็นอยู่ตรงปลายนะ เห็นไหมครับ ไม่ใช่จุดที่อยู่ด้านบนนะครับ จุดที่อยู่ตรงปลาย เพราะว่าด้านในของดอกบัวเนี่ยจะอ่อน หลังจากนั้นเราก็มาเก็บส่วนที่เข้มเพื่อส่วนที่เข้มเนี่ยมันก็จะเน้นดอกของมันไปในตัวนะครับ ตรงก้านนี่จะเป็นสีเขียวเข้มซึ่งจะแตกต่างจากกับดอกนะครับ อันนี้มองเป็น step ของ สีและแสงเงานะครับ ยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดมากนัก ในการวาดจริงๆ จะช้ากว่านี้นะครับ ก็คือเราอาจจะต้องมีเวลาในการผสมสี ให้แล้วก็มา test ให้เข้ากับ แบบ ให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่ช้านิดนึงนะ เราไม่ควรใจร้อนในตอนท้ายๆเพราะว่า มันจะเละถ้าเละตอนนี้คือลำบากนะครับแก้ไขลำบากว่าสีเริ่มเข้มแล้ว ครับ ก็ค่อยๆดูค่อยๆแต่งนะครับ เช็คสีเทสสีนะครับ อาจจะเริ่มอาจจะใช้พู่กันที่เล็กลงนะครับ สังเกตเห็นว่าวิธีการเริ่มจะช้าลงนะครับ จะเหมือนแบบว่าใช้การมองวิเคราะห์ มากกว่าการเขียนละ สีของวัตถุโปร่งใสเนี่ยมันไม่มีสีนะ มันจะเป็นสีบรรยากาศที่เป็นกลางนะครับก็คือสีเทา นะครับ มาระบายเป็นน้ำหนักไว้ แล้วมีอะไรสะท้อนไปเราก็ หยอดสีนั้นเพิ่มนะ เมื่อลงรวมๆทั้งหมดแล้วนะเราก็จะเริ่มเพิ่มน้ำหนักสีแล้วก็เก็บรายละเอียดของภาพนะครับเป็นการเน้น ภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะใช้แปรงใหญ่นะครับแล้วก็สปีด อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดที่บางครั้งเนี่ยเราคิดว่ามันโอเคแล้วแต่ว่า เวลามันแห้งสีน้ำเนี่ยมันจะ drop ไปอีกประมาณ 20% นะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง มาเล็งดูอีกทีว่าตรงไหนที่มัน drop ไปนะครับเราก็จะไปเพิ่มสีนะครับ เข้ามา อันนี้ก็เริ่มแต่งนะครับแต่งภาพ ก็ไม่เยอะนะครับการตกแต่งเนี่ยจะไม่เยอะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ สายตาในการมองวิเคราะห์ตัดสินใจนะครับที่จะเพิ่มหรือว่าตัดบางส่วนออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะรีบไม่ได้นะครับอาจจะทำให้ภาพเสีย ก็จะมีรายละเอียดเฉพาะของวัตถุนะครับอย่างเช่นกล้วยเนี่ย ที่ มีรายละเอียดเราก็อาจจะเอามาแต่งแต้มทีหลังนะแล้วแต่นะครับบางคนอาจจะไม่แต่งก็ได้โอเคพอก็ จบเลยแต่ว่าบางคนชอบแบบความเหมือนจริงนะก็แต่งไปได้เรื่อยๆนะเท่าที่ตัวเองต้องการตามต้นแบบที่กำหนดไว้นะครับผม นี่นะครับถ้าเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดความชำนาญนะในการใช้เทคนิคสีน้ำซึ่งมันจะทำให้สีน้ำไม่เลอะเทอะแล้วก็ เน่าไปในที่สุดนะครับ ทำบ่อยๆเรามันจะทำให้เกิดความมั่นใจแล้วก็ พอความมั่นใจเวลาเราทำได้มันจะมีความสุขในการทำงานนะครับผม
เมื่อวาดเสร็จแล้วเป็นไงกันบ้างครับได้ลองวาดสีน้ำบางคนครั้งแรกในชีวิตเนาะสนุกไหมครับตื่นเต้นดีนะ ก็ ไม่ต้องไปคาดหวังผลอะไรมากนะครับ เข้าใจอยู่ว่าบางทีมันครั้งแรกเราอาจจะตื่นเต้นจริงๆเราเก่งแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องมีปัญหาบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าวาดชิ้นเดียวแล้วดีเลยเนี่ยให้ลาออกนะครับเพราะว่า ผมมาสอนไม่ได้ละผมมาตกงานเนาะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาพูดคุยกันนะครับ โอเคสำหรับสัปดาห์นี้นะหลังจากที่ ได้ลองวาดกันแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ดีครับสวัสดีครับ